สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระเอีย สระเอีย สระเอีย สระเสียงสั้น มีสระเอ สระอี ตัวยอ และสระอะ ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระเอีย เกีย กอเอีย เกีย เจีย จอเอีย เจีย เดีย ดอเอีย เดีย เบีย บอเอีย เบีย เชีย ชอเอีย เชีย เพีย พอเอีย เพีย เคีย คอเอีย เคีย เสีย ซอเอีย เสีย เนีย นอเอีย เนีย เพีย พอเอีย เพีย เฟีย ฟอเอีย เฟีย ฝึกอ่านประโยค ตาแปะกอเอียะ อามีเกียะ อาทำปอเปียะ ฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะเด็กๆ